ซื้อบุ๊กขึ้นปั๊บกำไรเท่าตัว ใช้เทคนิคหาจุดซื้อด้วย pattern สะสมหุ้นขึ้นรอบใหม่นี่เอง วิธีนี้เรียนง่ายและช่วยทำกำไรได้จริงค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันอาจารย์ไพลินค่ะ วันนี้ไพลินจะมาแชร์เทคนิคหาจุดซื้อของ pattern สะสมเพื่อขึ้นรอบใหม่ของ MACD ค่ะสำหรับทุกคนที่เข้ามาฟังคลิปของไพลินครั้งแรก อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วย และฟังซ้ำๆด้วยนะคะ งั้นเรามาเข้าสู่เนื้อหาของวันนี้กันดีกว่าค่ะ
เรามาดูตัวอย่างกราฟด้วยกันนะคะ sector ที่เราดูนะคะ ช่วงเวลานี้เนาะแน่นอนเป็นหุ้นที่อยู่ในช่วงเวลาขาขึ้นที่ชัดเจนมา จากข้างล่างนะคะขึ้นมาถึงข้างบน พอเจอแถวๆนี้จะเห็นได้ว่ามีการพักตัว มีการ sideway เนาะค่อนข้างนาน หลังจากนั้นราคาขึ้นรอบใหม่ ทำยังไงถึงจะสามารถทำให้เราไม่ตอนขยะออกแถวๆนี้ หรือสำหรับคนที่ไม่ได้ซื้อก่อนหน้านี้ทำยังไงถึงจะสามารถซื้อ ก่อนที่หุ้นขึ้นแรงนะคะ เทคนิคหาจุดซื้อที่พารินสอนในวันนี้นะคะ pattern สะสมหุ้นเพื่อขึ้นรอบใหม่ของ MACD สามารถช่วยทุกคนหาจุดซื้อก่อนที่หุ้นระเบิดขึ้นนะคะ อย่าลืมเนาะฟังซ้ำๆฟังหลายรอบด้วยนะคะ งั้นเทคนิคที่พารินสอนในวันนี้ นอกจากดู MACD ละยังต้องดูเส้น MA 1 เส้นนะคะ เส้น MA 13 วัน อันนี้เรียกว่าเส้นชีวิต ตอนที่เส้นชีวิตนะคะทิศทางขึ้น ราคาอยู่เหนือเส้นชีวิต แสดงว่าหุ้นตัวนี้นะคะ แข็งแกร่งอยู่นะคะ แต่เมื่อรายตอนที่เส้นชีวิตนะคะที่ชี้ลงทิศทางลง ก็แสดงว่าหุ้นตัวนี้นะคะ ไม่แข็งแกร่งนะคะ นอกจากที่เราดู MA 13 วัน เรายังต้องดู MACD ด้วย สำหรับ MACD ทุกคนรู้เนาะเขานะคะมีการปรับนะคะ MA 12 กับ MA 26 ทำให้จังหวะซื้อกับจังหวะขายเร็วขึ้นนะคะสำหรับวันนี้สำหรับ MACD เนาะ pattern สะสมเพื่อขึ้นรอบใหม่ สิ่งแรกคือ MACD ต้องอยู่เหนือเส้นศูนย์นะ MACD อยู่เหนือเส้นศูนย์แล้วก็เราจะเห็นได้ว่าเส้น fast นะคะมีการนะคะชิดลงมาเข้าหาเส้น slow ใกล้ๆกัน แต่ ไม่ตัดลงนะ ไม่ได้เกิดแต่ cross แล้วก็หลังจากนั้นนะคะนะเส้น fast นะคะชิดขึ้นอีกจุดนี้ก็ต้องมองว่าเป็น pattern สะสมหุ้นเพื่อขึ้นรอบใหม่ ยิ่งเรามาดูคู่กับสำหรับ MA นะคะ ราคาเนาะหลุด MA ลงมาแล้วก็ทะลุขึ้น MA ขึ้นมาอีกนะคะ จุดนี้ก็คือจุดที่ หุ้นกำลังจะระเบิดขึ้นนะคะ เรามาดูตัวอย่างกราฟที่ 2 นะคะสำหรับ sector นี้ sector แฟชั่นนะคะ เรามาดูช่วงเวลาที่เราดูอยู่นะคะ เส้น MA เป็นไงบ้าง MA ชี้ขึ้น ทิศทางขึ้น ราคาล่ะ ราคายืนอยู่เหนือเส้น MA นะคะ แล้วก็เรามาดูช่วงเวลานี้เป็นไงบ้างคะ คือเขาอยู่ในช่วงเวลาที่ sideway ถูกไหม ขึ้นมารอบนึงแล้วก็ sideway พอมาดู MACD ที่อยู่ข้างล่าง เส้น fast นะคะ พักตัวลงมาใกล้ๆเส้น slow ใกล้ๆเส้น slow นะคะ ติดกันเนาะนะก่อนหน้านี้คือห่างกันตอนนี้ใกล้กัน หลังจากนั้นเส้นสีแดงเส้น fast นะคะชิดขึ้น ราคาก็ขึ้นเยอะมากเลยเรามาสรุปเนาะ หุ้นที่อยู่ในช่วงเวลาที่เป็นแทงขาขึ้น ขึ้นมารอบนึง เจอการพักตัว แล้วก็ MACD เหนือเส้นศูนย์ นอกจาก MACD เหนือเส้นศูนย์ยังเจอ pattern สะสมเพื่อขึ้นรอบใหม่ pattern สะสมเพื่อขึ้นรอบใหม่ก็คือ MACD เหนือศูนย์แล้วก็เส้น fast นะคะผลักตัวลงมานะคะ ใกล้ๆเส้น slow แล้วก็เส้น fast ชิดขึ้นอีกราคาก็ขึ้นต่อเลยนะคะ นะก่อนหน้านี้เนาะราคาก็เกือบจะหลุด MA13 แล้วก็ทะลุขึ้น MA13 ขึ้นไปอีกทีหนึ่งจริงๆแล้วสำหรับคุณที่อยากจะซื้อหุ้นที่จุดซื้อที่ชัวร์กว่า ก็สามารถซื้อตอนที่ราคามีการทะลุขึ้นนะคะทะลุขึ้นแนวต้านค่อยเข้าซื้อก็ได้นะคะ นะงั้นเรามาดูตัวอย่างกราฟต่อนะคะ เราจะเห็นได้ว่าสำหรับแท่งเทียนข้างบนเนาะราคาอยู่เหนือเส้นชีวิตทิศทางขึ้นนะคะ เรามาดูจุดนี้ โอเค จุดที่ 1 จุดที่ 2 จุดที่ 3 จุดที่ 4 ทั้งหมดตรงนี้นะคะ มี 4 จุด เรามาดูเขาต่างกันเยอะมากไหมคะ จุดที่ 1 เนาะ MACD ใต้เส้นศูนย์เลยตรงนี้ไม่ใช่จุดซื้อที่เราเรียนในวันนี้ จุดที่ 2 ใช่ไหมโอเค จุดที่ 2 ใช่ MACD เหนือศูนย์นะคะ แล้วก็ส่งเส้นนะคะ ใกล้ๆกัน แล้วก็ข้างบนราคานะคะ เจอช่วงเวลาที่พักตัว sideway ที่นี่นะคะก็ใช่เหมือนกัน ราคาพักตัวลงมาโยกตัวลงมา MACD นะคะ เส้น fast นะคะ ใกล้ๆเส้น slow จุดที่ 4 ตรงนี้ไม่ใช่นะ จุดที่ 4 ก็คือ MACD มีการเกิด Golden Cross นะคะ ทุกคนต้องจำได้ Pattern สะสมหุ้นเพื่อขึ้นรอบใหม่ MACD ไม่ได้ตัดลงก็คือไม่ได้เกิดแต่ cross ด้วยนะคะ เลยที่นี่ 1 2 3 4 4 จุด จุดที่ 2 จุดที่ 3 ถึงจะเป็นจุดซื้อที่เราเรียนกันในวันนี้นะคะ เรามาสรุปจุดซื้อ pattern สะสมเพื่อขึ้นรอบใหม่ 1. หุ้นแนวโน้มขาขึ้น อะไรเป็นหุ้นที่เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะคะ เช่นเราดูเส้นชีวิตนะเส้นชีวิตต้องชี้ขึ้น ราคาต้องอยู่เหนือเส้นชีวิต หรือเวลาที่เราดูหุ้นที่เป็นแนวโน้มขาขึ้น เขาต้องมีการยก low ยก high ขึ้นมาด้วยนะคะ 2. ราคาพักตัว แต่ว่าไม่เกิน 2 อาทิตย์ต้องมองว่าเวลาที่หุ้นพักตัว คุณส่วนใหญ่นะคะก็จะตกใจก็จะขายออก พอขายออกนะคะ เราก็ต้นขยาวออกไป พอขายเสร็จหุ้นขึ้นทันที เลยสำหรับ pattern ของวันนี้สำคัญมากๆ ถ้าเราเรียนแล้วแล้วก็ ใช้เป็นด้วย เราก็อาจจะไม่ขายหมูหุ้นเป็นเทรนขาขึ้นนะคะ 3. MACD เป็น pattern สะสมเพื่อขึ้นรอบใหม่ pattern นี้เป็นยังไงบ้าง 1. MACD ต้องเหนือเส้นศูนย์ 2. เส้น fast นะคะต้องมีการผลักตัวโยกตัวลงมาใกล้ๆเส้น slow แล้วก็หลังจากนั้นเส้น fast นะคะต้องชี้ขึ้นอีกทีหนึ่ง 4. ราคาทะลุ high หรือทะลุขึ้นแนวต้านนะใช้ราคา high ก่อนหน้านี้ดูเป็นแนวต้าน หรือว่าใช้กรอบ sideway เอาไว้ดูเป็นแนวต้านก็ได้ พอราคาทะลุขึ้นแนวต้านนะคะ ก็จะเป็นจุดที่เราสามารถเข้าซื้อได้นะคะ ยิ่งถ้ามีจุดซื้อนี้เกิดขึ้น และมี volume เข้ามา support ด้วย โอกาสที่หุ้นขึ้นแรงก็จะยิ่งเยอะนะคะ นะเทคนิคของวันนี้ง่ายๆ ทุกคนเข้าใจไหมคะ งั้นเรามาทดสอบด้วยกันนะคะ เรามาทำการบ้านด้วยกัน จากกราฟที่เรามองเห็นนะคะ ที่พาริวงไว้เนาะที่ตีไว้คือแท่งนี้นะคะ แท่งนี้เนาะก่อนหน้านี้ เขาเจอ pattern สะสม เพื่อขึ้นรอบใหม่หรือเปล่าสำหรับคนที่คิดว่าที่นี่นะคะมี pattern สะสมเพื่อขึ้นรอบไหมพิมพ์ 111 ในคอมเมนต์นะคะสำหรับคนที่บอกว่าไม่มี pattern นี้เกิดขึ้นเลย พิมพ์ 222 และตามด้วยเหตุผลด้วยนะคะ เทคนิคง่ายๆ แต่สามารถให้พี่ๆทุกคนนะคะนำไปใช้แล้วก็ทำกำไรได้นะคะ ฟังแล้วชอบหรือเห็นว่าเป็นประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดติดตาม YouTube ของไพลิน เดี๋ยวก็ฟังซ้ำๆด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเยอะๆด้วยนะคะ ไว้เราเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ